สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Gatsby California บี เค เค บ้านเล็กในซอยแคบสุขุมวิทร้อยหนึ่งนะคะ ฝากเพื่อนๆกดถูกใจคลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็หากใครนะคะ มีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามนะคะ รบกวน แอดไลน์โดยการสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ ตรงนี้มาเลยนะคะ
วันนี้ก็จะนำชั้นเหล็กนะคะ มา ดี ไอ วาย ทำเป็นกรงแกสบี้นะคะ ชั้นเหล็กตัวนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบสาม คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ข้างหน้าแผ่นตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ตะแกรง ตะแกรงเหล็ก ที่จะมาใช้ วันนี้จะมาทำทั้งหมด สี่ ชั้นนะคะ จะเป็นชั้น ดี ไอ วาย แบบใช้ผ้ารองนะคะ แต่อนาคตเนี่ยอาจจะทำ ดี ไอ วาย แบบ ถาดรองข้างล่าง เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นตะแกรงอยู่แล้ว เราสามารถที่จะรองพื้น ด้วยตะข่ายหรือด้วยแผ่นรองกรงได้ แต่วันนี้จะทำแบบง่ายๆก่อนก็คือใช้การรองกรงด้วยผ้ารองซับฉี่นะคะ วัดด้านข้างนะคะของฟิวเจอร์บอร์ด แล้วหลังจากนั้นเราก็หักฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ โดยที่ไม่ต้องตัดนะ มันก็จะขึ้นออกมาเป็นขอบให้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือพื้นรองนะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ตัวด้านข้าง ก็จะใช้การดัดงอแบบนี้นะ
สำหรับกรงชั้นตะแกรงนะคะ ที่รองด้วยฟิวเจอร์บอร์ดที่เราทำกันอยู่อย่างที่เรากำลังทำอยู่นะคะ สามารถที่จะรองกรงได้สองแบบนะคะ ก็คือแบบที่หนึ่งเลยก็คือปูผ้าใช้ผ้าซับฉี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเด็ก ของน้องหมาน้องแมวก็ได้นะคะ ขอเออเออเออแล้วก็จะมีแบบว่าใช้แล้วทิ้งแบบนั้นก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ควรที่จะใช้ผ้านวมหรือว่าผ้าเช็ดเท้าในการที่จะรองพื้นกรงให้น้องนะคะ แล้วก็ประเภทผ้าสำลีนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าเวลาน้องฉี่ไปแล้วอะผ้าจะซับฉี่นะคะ แล้วก็แห้งช้ามากนะคะ ทำให้มันเกิดความอบอยู่ในบริเวณที่น้องจะไปนอนที่น้องจะไปวิ่งเล่นหรือแม้กระทั่งถ้าน้องไปนอนทับนะคะ จะทำให้น้องท้องเหลืองนะคะ ไปด้วยคราบฉี่แล้วก็ เป็นโรคปอดได้ และโรคที่มาเร็วกว่าโรคปอดก็คือโรคผิวหนังนะคะ ฉะนั้นผ้าประเภทผ้าสำลีผ้านวม หรือว่าพรมเช็ดเท้านะคะ ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าถ้าน้องไม่สามารถที่จะฉี่เป็นที่ได้ ถ้าน้องแบบว่าฉี่ทุกที่ทุก ทุกหนทุกแห่งนะคะ มันจะทำให้น้องป่วยได้ มันจะทำให้น้องขนร่วงได้นะคะ แนะนำเป็นผ้าซับฉี่ ผ้าซับฉี่ที่ดีนะคะ ราคาผืนหนึ่งประมาณ สามร้อย บาทขึ้นไปนะคะ จะเป็นของน้องหมานะคะ เวลาที่เขาฉี่แล้วเนี่ย มันจะแห้งเร็วมาก แล้วก็ซับกลิ่นได้ดีกว่า แล้วก็สามารถที่จะใช้ สองวัน สามวันแล้วค่อยเปลี่ยนได้ กรณีใช้ของเด็กนะคะ มันจะ เอาจากประสบการณ์ที่ใช้เลยนะคะ ก็คือควรที่จะเปลี่ยนทุกวันนะคะ เพราะว่าผ้าซับฉี่เด็กเนี่ยมันจะค่อนข้างบาง แล้วมันก็จะไม่ได้แบบว่า ซับกลิ่นซับฉี่อะไรได้ดี แต่กรณีความแห้งมันก็แห้งเร็วนะคะ แต่ก็แนะนำว่า ในเมื่อ เอ่อมันราคาถูกอะ ผืนละร้อยกว่าบาทนะคะ หรือว่า บางเจ้าก็ไม่ถึงร้อย ฉะนั้นก็แนะนำว่า เปลี่ยนวันเว้นวันไปเลยนะคะ เปลี่ยนทุกวันได้ก็ยิ่งดีนะคะ แล้วก็อีกสเปคหนึ่งนะคะ ที่จะสามารถรองกรงได้ก็คือการใช้ขี้เลื่อยทั้งหมด ขี้เลื่อยในที่นี้นะคะ แนะนำว่าควรใช้แบบขี้เลื่อยที่มีคุณภาพดีฝุ่นน้อยนะคะ แล้วก็เนื้อละเอียด ไม่แนะนำขี้เลื่อยประเภทที่แบบว่าใส่ใส่ไม้เสร็จแล้วก็เอาเอามาขายถุงใหญ่ๆถุงละยี่สิบถุงละสิบบาทเนี่ย ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อน้องมากนะคะ มันจะมีเคสที่แบบขี้เลื่อยแทงตาบ้าง ขี้เลื่อยแทงจูบุน้องนะคะ หรือว่าตำที่เท้าเนี่ย กรณีพวกนี้เราสามารถป้องกันได้โดยการเลือกใช้ขี้เลื่อยที่มีความละเอียด ขี้เลื่อยที่ทำมาเพื่อให้สัตว์เล็กโดยเฉพาะนะคะ มันก็จะมีหลายเกรด มีทั้งอบฆ่าเชื้อ มีทั้งแบบ โอ้ทำมาแบบว่าลบ ลบเหลี่ยม ลบคอม คือแบบมีหลายเกรดมาก แต่อาจจะมีราคานิดนึง แต่ มันซึมซับ ฉี่ได้ดี ดูดกลิ่นได้ดีนะคะ ก็แนะนำนะคะ ก็มันก็จะมีสองสเปคนี้แหละที่สามารถที่จะใช้กับกรงตะแกรง ดี ไอ วาย ของเราได้นะคะ และก็เรื่องของอากาศนะคะ ถ้าเราใช้กรงสเปคนี้นะคะ แนะนำว่าควรที่จะมีพัดลมส่วนตัวให้น้องนะคะ ยิ่งตอนนี้อากาศร้อนมากนะคะ การถ่ายเทของอากาศมันแย่มากนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนๆ ฉะนั้นเราก็ควรที่จะมีพัดลมนะคะ สายไปสายมาให้อากาศมันโฟลว์มันปลอดโปร่งนะคะ มันจะทำให้น้องเนี่ย คลายร้อนได้ดี มีอากาศปลอดโปร่งนะคะ แล้วก็การที่ อากาศไม่โฟลว์ไม่ปลอดโปร่งทำให้เขาจะต้อง เขาเรียกว่าไงสูดแอมโมเนียจากกลิ่นฉี่ของเขาอยู่ตลอดเวลา มันจะก่อให้เกิดโรคของทางเดินหายใจ ฉะนั้นในเรื่องของอากาศสำคัญมากๆ หรือถ้าใครนะคะเลี้ยงน้องนะคะในห้องแอร์นะคะ ก็ โอ้สบายเข้าไปอีกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ร้อนมากน้องก็ต้องการความเย็นขั้นรุนแรง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องของเด็กๆแล้วนะคะ แล้วก็กรงตะแกรง ดี ไอ วาย นะคะ ชั้นตะแกรงที่เราได้ทำกันนะคะ ก็ได้อยู่ในห้องนี้แล้วนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือใช้งานจริงและก็ใช้งานได้จริงนะคะ กรงสเปคนี้นะคะ เราก็จะทำไว้ประมาณ สาม ชั้น หนึ่ง สอง สาม นะคะ ส่วนชั้นข้างบนนะคะ เรายังไม่ได้ทำเนื่องจากว่าตะแกรงหมดนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ทำ ตอนนี้ก็จะมี สาม ชั้นนะคะที่ใช้งานจริง ขนาดความยาวนะคะ อย่างที่ทุกๆคนได้เห็นเลยนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ซึ่งมีความยาวมากๆ ส่วนความกว้างตรงนี้นะคะสำหรับด้านข้างนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบสาม สี่สิบห้า นะคะ ได้นะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งที่เราอะแขวนขวดน้ำแบบนี้นะคะ ด้านข้างในเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งเราจะใช้เป็นถาดห้องน้ำของโซบินะคะ
สะดวกสบายมาก มีรูปให้ดูตามนี้เลยนะคะ แล้วก็สเปคนี้นะคะที่เรานำมาใช้ในห้องนี้เลยก็คือสเปคที่เราไว้สำหรับเพาะพันธุ์หรือไว้สำหรับลงบีดนั่นเองนะคะ เวลาที่ตัวผู้กับตัวเมียนะคะ ที่เขาไม่เคยทำความรู้จักกันมาก่อนนะคะ ถ้าเราเอาเขาไปใส่ในพื้นที่กรงนะคะ ที่มีขนาดเล็กหรือมีขนาดพื้นที่จำกัดมันอาจจะทำให้เขาเกิดภาวะเครียดแล้วก็กัดกันแทนที่จะ บีดกันได้ก็จะทะเลาะกันแทนนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องใช้สเปคนะคะกรงหรือว่าสเปคพื้นที่นะคะ ที่มีความกว้างขวางสบายในการที่เขาเนี่ยจะวิ่งจะไล่จะดมกันนะคะ ซึ่งสเปคเนี้ยคือแบบโอเคใช่เลย หนึ่งร้อยยี่สิบ จัดไปวิ่งกันให้กระจุยกระจาย นะคะ แต่จากที่ ลงให้น้องได้ใช้กรงอันนี้แล้วนะคะ ก็ มีความรู้สึกว่าชอบนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยได้หลายชั้น สองเลยก็คือมีพื้นที่ให้เขาได้ทำความรู้จักกัน ซึ่งเวลาที่เขาวิ่งเขาป๊อปคอร์นเนี่ยก็คือเขามีความสุขมากนะคะ แล้วก็รองกรงที่เราใช้เนี่ยเราก็ใช้เป็นผ้านะคะ แล้วก็ ห้องที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นห้อง ควบคุมอุณหภูมินะคะ เราก็จะควบคุมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศานะคะ มันก็จะทำให้น้องอ่ะไม่ร้อน แล้วก็ควบคุมความชื้นด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะลองทำกรง ดี ไอ วาย นะคะ ก็แนะนำเลยว่าลองทำง่ายๆ โดยการใช้แบบ ตะแกรงแบบนี้นะคะ มันง่ายมาก แล้วก็ใครนะคะที่อยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาคุยได้เลย โดยการสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
ตัวตะแกรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ เราจะไม่ได้ล็อก cable tie หรือว่าปิดตายไปเลยนะ สามารถที่จะเอาออกได้แล้วก็ ติด ติดปิดได้ นี่แบบนี้ โดยการใช้คลิปล็อกแบบนี้นะคะ เวลาที่จะอุ้มน้องหรือทำความสะอาดเนี่ย เราก็จะ เปิดตรงนี้ออกแล้วก็ดึงแผ่นออกมาได้เลยแบบนี้ มันก็จะง่ายแล้วก็สะดวกต่อการที่จะทำความสะอาด อันนี้ก็จะติดรางหญ้า ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นสันปก จะสังเกตได้ว่าเราจะเว้น จะเว้นช่องไว้แบบนี้ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอามาหนีบผ้า ด้านบนแบบนี้